ของเผด็จศึกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้นี่ประทับใจจริงๆนะฮะจังหวะน็อกของเรานี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
ถามนิดนึงการเตรียมพร้อมของเผด็จศึกของ ONE ลุมพินี เราไฟเนี่ยเตรียมมาขนาดไหน
ก็ ต่อยตั้งแต่5ยกเสร็จก็เตรียมตัวมา2เดือนเกือบ3เดือนได้ครับ
อือหือ
ซ้อมทุกวันก็มีหยุดบ้างแบบมีเรียนไปอย่างเงี้ยก็มีหยุด
แสดงว่าไฟเนี่ยร่างกายเปรี้ยมากเลย
ยังไม่สุดครับยังเปียไม่สุด
ยังอีกเหรอ
ยังครับ
สัก 90% ได้ไหมไฟนี้
ได้ครับสัก90%ได้เพราะว่า1อาทิตย์ก่อนแข่งผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ไปทำอะไรให้
โดนเตะเข้าเปลือกตาแตก
เอา
แต่มันไม่ถึงขั้นกับเย็บครับ
อือหือ
ตอนซ้อม ใช่ครับ
อ๋อนะ
ร้องไห้หนักมาก
<laughs> กับคู่ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเขามามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ศึกษานะครับดูสดเลยครับวันที่เขาต่อยกับพี่ประกายทองเล็ก